สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Julie Italy นะคะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำขนมจีนน้ำยากะทิปักษ์ใต้ปลาทูน่ากันค่ะ ซึ่งมีความสะดวกมากในการทำนะคะ ไม่ต้องมีปัญหากับก้างที่ปนเข้ามาน้ำยาให้กวนใจเลยค่ะ ก่อนจะไปรับชมรบกวนช่วยกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆบ้านจู้กันค่ะ รายละเอียดต่างๆเดี๋ยวจะแปะไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ อยู่ต่างแดนนะคะก็จะมีเส้นขนมจีนแห้งแบบนี้ค่ะ จะนำมาต้มประมาณ 5 นาทีหรือว่าแล้วแต่นะคะ เส้นเล็กเส้นใหญ่แค่ไหน แล้วนำไปผ่านน้ำเย็นค่ะ เราก็จะได้เส้นขนมจีนแบบนี้ค่ะ พริกแกงที่แนะนำเลยนะคะ ที่นำมาจากสงขลาค่ะ เราก็ใส่กะปิเพิ่มเข้าไปนะคะ ตำให้เขาเข้ากันค่ะ แล้วใส่ปลาทูน่ากระป๋องนะคะ เราใส่แค่กระป๋องเดียวค่ะ อีกกระป๋องหนึ่งเราจะเก็บไว้ใส่ที่หลังนะคะ ในขั้นตอนนี้อย่าเพิ่งเปิดแก๊สนะคะ จูมีแค่กะทิกระป๋องค่ะ เลยใช้วิธีการแบบนี้ หากใครมีกะทิสดก็ใช้หางกะทิใส่ก่อนนะคะ พอผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เริ่มเปิดแก๊สได้เลยค่ะ ใส่ส้มแขกนะคะ เพื่อเพิ่มความกลมกล่อมมากขึ้น และเพิ่มรสเปรี้ยวขึ้นนิดหน่อยนะคะ แต่หากไม่มีก็ไม่ต้องใส่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมจีนน้ำยากะทิปักษ์ใต้ของเรานะคะ ใส่ปลาทูน่ากระป๋องแบบนี้สะดวกและรวดเร็วมากๆด้วยนะคะ ขนมจีนน้ำยากะทิปักษ์ใต้คือเราต้องทานคู่กับผักสดเยอะๆนะคะ วันนี้คือผักเท่าที่จุหาได้นะคะ ต่างแดนก็จะมีผักประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าอยู่เมืองไทยเราก็จะสามารถหาผักพื้นบ้านนะคะ เป็นพวกสตอลูกเนียงลูกเหรียงนะคะ ต่างๆที่สามารถทานคู่กันค่ะ ผักนี่คือแล้วแต่ชอบเลยนะคะ เราชอบทานผักอะไรคือใส่ได้หมดเลยนะคะ ทานคู่กันได้หมดทุกอย่างเลยค่ะ ทานคู่กับไข่ต้มด้วยนะคะ ตัวน้ำยาคือข้นมากๆด้วยนะคะ และเพิ่มความอร่อยด้วยลูกชิ้นปลาค่ะ แต่หากใครไม่ชอบนะคะ ก็ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ได้เวลามาชิมขนมจีนน้ำยากะทิปักษ์ใต้ปลาทูน่ากันแล้วนะคะ ขนมจีนของเรามีรสชาติอร่อยมากๆเลยนะคะ กลิ่นหอมของพริกแกงใต้นะคะ ซึ่งมีความหอมโดดเด่นและได้กลิ่นของทูน่าด้วยนะคะ มีความเค็มความหวานและก็ความเปรี้ยวตามเล็กๆนะคะ โดยส่วนตัวชอบทานเปรี้ยวนะคะ เลยใส่มะนาวเพิ่มเข้าไปค่ะ ส่วนรสชาตินี่เราปรับแต่งได้ตามความชอบส่วนบุคคลเลยนะคะ สูตรนี้อร่อยมากเลยนะคะ ขอแนะนำเลยค่ะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันไว้ด้วยนะคะ วันนี้ขอลากันไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ